สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมอีกแล้วนะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มีรถเก๋งซีดานสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่นะครับนั่นคือเจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ปี 2014 นะครับสีดำหล่อๆคันนี้เลยใครกำลังมองหารถราคาประหยัดนะครับจากราคาหลักล้านเนี่ยเหลือเพียงแค่หลักแสนนะครับคุณผู้ชมคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับรายละเอียดคันนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามในรีวิวนะครับก่อนจะไปชมรีวิวอย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับนี่ครับเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับสีดำหล่อมาก 2.0 Hybrid Tech นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกไฟฟ้านะครับรุ่นนี้รุ่นท็อปเลยนะฮะค่อนข้างหายากมากๆเป็นรถ rare item นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 095-056-6926 นะครับไฟหน้านะครับสวยๆเดิมๆนี่ครับต้องบอกเลยว่าผิวพรรณดีมากคันนี้นะครับรถมือเดียวนะครับคุณผู้ชมคันนี้ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จะสวยงามน่าใช้ขนาดไหนภายในภายนอกเป็นอย่างไรกันบ้างใครกำลังมองหารถไฮบริดเอาไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วก็ได้รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับของเจ้า Honda Accord ด้วยนี่ครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ Daytime LED สวยงามกระจังหน้าของเขาจะเป็นริ้วแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสวยมาก นี่ครับ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับจะเป็น Honda นะครับมีกระจกตรงนี้นะครับเป็นเรดาร์นะครับคุณผู้ชมสวยงามคิ้วโครเมียมใสกิ๊บเลยนะครับตัวรถเป็นสีดำนะครับดูเรียบหรูนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เชื้อเพลิงเบนซินบวกไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนี่ครับดำร่องดำปัดหน้าเงาคันนี้ได้ยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 ด้วยนะครับ เครื่องหมายไฮบริดด้านข้างนะครับสวยงาม นี่ครับใครมองหารุ่นนี้อยู่ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับน่าใช้มากๆเลยเครื่อง 2.0 Hybrid Tech Honda Accord ปี 14 นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเหลี่ยมสันประตูขอบคิ้วต่างๆเดิมๆอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ rare item จริงๆหายากมากนะครับคุณผู้ชม ใครที่สนใจก็รีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาก่อนรถติดจองนะครับของดีอยู่ไม่นานนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะฮะ มาดูรอบคันกันก่อนเลยนี่ครับ นี่ฮะขอบคิ้วตัวรีดน้ำฝนขอบยางต่างๆยังสวยอยู่เลย นี่ครับโครเมียมกุญแจก็เป็น keyless นะครับ กุญแจเป็น keyless smart entry มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับเหลี่ยมสันประตูช่องไฟขอบยงขอบยางกันเสียงดูนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยนะครับสีสวยเงานะครับ นี่ฮะ มือจับโครเมียมเดิมโรงงานล้อแม็กนะครับ18 นิ้ว หน้าหลังดิสเบรก4ล้อนะครับ ล้อสวยนะไม่มีรอยเบียดนะครับ สวยมากครับคันนี้ครับใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ ไฟท้าย LED นะครับมาพร้อมโลโก้ไฮบริด นี่ครับ เบนซินบวกไฮบริดนะครับคันนี้ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech นะครับใครมองหาอยู่ คันนี้ปี 14 แท้นะครับคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับสีดำหล่อๆนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับ Diffusion ด้านล่างก็จะเป็นขอบคิ้วโครเมียมแปะมาด้วยนะฮะสีดำตัดด้วยคิ้วโครเมียมหรูหราลงตัว นี่ครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 บวกไฟฟ้านะครับ นี่ครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับร่องดำปัดหน้าเงาน็อต5รูดิสเบรก4ล้อหน้าหลังยางกุดเยียร์ปี 2021 ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับคันนี้ เจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับ รถเข้าศูนย์ตรงเป๊ะนะครับคันนี้นะครับ หลังคาเดิมนะครับมาพร้อมตัวรับสัญญาณนะครับ shark fin ครีบฉลามขอบยางต่างๆสมบูรณ์สวยมาก นะครับคันนี้ได้หลังคาแก้วด้วยนะครับซันรูฟมาให้เลย นี่ฮะ สวยงามน่าใช้มากๆเลยคันนี้ นี่ครับมีหลังคาแก้วด้วยนะครับเสา A เสา B ดำเงาขอบคิ้วโครเมียมตัวยางเก็บเสียงต่างๆสมบูรณ์มากนะครับคันนี้มือจับโครเมียมเดิมกุญแจ keyless Smart Entry นะครับ มี Honda Lane Watch ด้วยนะครับนี่ครับ Honda Lane Watch ด้านซ้ายกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับไฮบริดนะครับคันนี้ นี่ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ 095-056-6926 หรือว่าแอดไลน์แอดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับคันนี้ นี่ครับสวยมากรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคุณผู้ชมแจ้งก่อนเลยว่าอัปเดตล่าสุด นะครับ วันนี้วันที่ 22 ธันวาคมนะครับอัปเดตล่าสุดนะรถเข้าใหม่ใครสนใจรีบด่วน ของดีอยู่ไม่นานนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคันนี้ สภาพแรกเข้านะคันนี้สวยๆเลย เอาละครับมาดูด้านในกันหน่อยเริ่มได้ฝั่งซ้ายก่อนละกันนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับให้มา2ตัวโอ้โหภายในนี่เนียบเลยนะคุณผู้ชม ภายในใหม่มากคุณผู้ชมคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะ ถือว่าดูแลรักษาดีมากนะครับเจ้าของเดิมใครได้ไปถือว่าโชคดีสุดๆเลย ได้รถเกรด A ไปใช้งานนะครับแล้วก็ได้เป็นไฮบริดด้วยซึ่งเป็นรถ rare item หายากมากๆคุณผู้ชมคอนโซลสวยนะครับเป็นลายไม้ตัดด้วยคิ้วสีเงินนะครับมีโหมด EV ให้ด้วย นะเป็นเชื้อเพลิง2ระบบนะครับเบนซินบวกไฮบริดนะครับ รุ่นท็อป 2.0 Hybrid Tech 2014 สภาพนางฟ้าจริงๆคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อด่วนนะครับก่อนเราติดจองนะครับเข้าใหม่นะ มีคันเดียวเท่านั้นนะฮะสภาพแบบนี้หายากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสภาพนางฟ้าเลยคันนี้ ภายในเบาะสวยเนียบนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับตัวเบาะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับมีระบายอากาศครบเลยนะครับ โครงสร้างต่างๆเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ เพจนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ แผงประตูนะครับผิวพรรณดีมาก ไม่มีถลอก นะไฟ welcome light ต่างๆติดครบหมดนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีแตกลายงานนะคันนี้ นะครับจอดในร่มนะครับไม่มีตากแดดเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี นี่ครับ นี่ปี 14 นะครับก็สภาพเนี่ย เทียบเท่ากับปีใหม่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับด้านในสวยมาก เกียร์ออโต้ระบบแอร์ออโต้นะครับ ดิจิตอลหน้าจอ DVD กล้องหลังปุ่ม Engine Start นะครับพวงมาลัย multifunction ครบคันเลยนะครับแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ เพดานนะครับ ซันรูฟนี่ครับหลังคาแก้ว กุญแจเป็น keyless นะครับผมมีครบเลยนี่ฮะ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนนะครับคันนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับรถสวยสภาพดี มาอัปเดตให้กับลูกค้าที่กำลังมองหารถ HYBRID เอาไว้ใช้งานนะครับ จากราคาหลักล้านเหลือหลักแสนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลย นะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับมีแอร์หลัง นะฮะเบาะหลังก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นกันนะครับผิวพรรณดีมาก เพดานสวยนะครับเพดานไม่มีเป็นขุยนะฮะเพดานสวยเลยคันนี้ เบาะตึงทุกตัวสภาพเบาะดีมากถือว่าใช้งานน้อยและดูแลรักษาดี นี่ครับมีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ สวยเลยนะครับสีรถมาเต็มนะครับคุณผู้ชมคันนี้ นะครับไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยชนนะฮะ นี่ สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวตัวฟิล์มเราเปลี่ยนให้นะครับนี่ครับฟิล์มอาจจะมี ถลอกนิดหน่อยตัวฟิล์มนะครับเปลี่ยนให้ตามการใช้งาน นะครับมีม่านซ้ายขวาให้ด้วยส่วนม่านหลังเป็นม่านไฟฟ้านะครับ สวยมากนะครับคันนี้สภาพเนียนกริบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านขวากันบ้าง นะครับเดี๋ยวดูฝาท้ายก่อนละกันนะครับ คันนี้มีระบบเปิดฝาท้ายที่กุญแจด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มีกล้องถอยนะครับ ฝาท้ายตัวถาดพลาสติกยังมีถุงหุ้มอยู่เลยครับคุณผู้ชมนี่ นะถาดพลาสติกเนี่ยยังมีถุงหุ้มอยู่เลย นี่ครับ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะแสดงว่าไม่ค่อยได้ขนของนะครับคันนี้ นี่ครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยคันนี้เห็นไหมฮะ ตัวชุดซ่อมยางต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวชุดซ่อมยางอยู่ครบหมดนะฮะ นี่ ด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ HYBRID นะฮะ สวยงาม นี่ครับตัวขอบยางเนียนกริบเลยกระจกเดิมๆทุกบานนะครับคุณผู้ชมโค้ดเดิมกระจกเดิม สีดำหรูมากนะครับกล้องถอยมีครบเลย ไฟท้าย LED นะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียม นะครับคิ้วโครเมียมเส้นคาดบริเวณฝาท้ายโลโก้โครเมียม ดักบาร์ ต่างๆก็ให้มาครบเลยนี่ครับ เดิม สวยคันนี้ ดูนะฮะเหลี่ยมช่องไฟต่างๆนะครับขอบคิ้วเหลี่ยมสันประตูเดิมนะฮะ ใครได้ไปถือว่าโชคดีมาดูด้านขวากันบ้างเบาะหลัง นี่ครับโอ้โห ภายในนี่สวยกิ๊บเลยครับคุณผู้ชม ผมบอกกันเลยว่าคันนี้เป็นรถผู้บริหาร นะครับเป็นรถผู้บริหารมือเดียวป้ายแดง นะฮะเป็นรถผู้บริหารมือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อด่วนเลยคันนี้ สภาพนางฟ้านะครับคุณผู้ชม ม่านหลังนะครับเป็นม่านไฟฟ้านะครับม่านหลังไฟฟ้า สนใจรีบด่วนนะคันนี้มาไวไปไวแน่นอนรถผู้บริหารสภาพนางฟ้า เจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้ นี่ครับใครได้ไปถือว่าโชคดีสุดๆเลยนะฮะ 2.0 Hybrid Tech นะครับ Honda Accord รุ่นท็อป แล้วก็เป็นรถเขาเรียกว่ารถ rare item นะครับรถหายากนะครับรุ่นนี้ พวงมาลัยดูนะฮะไม่มีถลอกนะครับผิวพรรณดีมาก multifunction ครบครันเลยนะครับมี Honda Lane Watch เบาะไฟฟ้าคู่หน้า2ตัวนะฮะส่วนตัวคนขับก็จะมีตัวดันหลังให้ด้วย แผงประตูนะครับนี่ครับแผงประตู สีเบจนะครับแล้วก็แผงควบคุมกระจก เป็นลายไม้แบบนี้ครับ กระจกออโต้1บานที่เหลือปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีตัว memory จดจำตำแหน่งเบาะ2ตำแหน่งนะครับนี่ครับ กุญแจเป็น keyless มีโหมด Econ ให้ด้วยการลื่นไถล นะครับผม นี่ครับ มีตัวโหมด Econ การลื่นไถลให้ครบเลย นะครับมีตัว Parking ส่งเสียงเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว Honda Lane Watch นะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถกันดูหน่อยว่าคันนี้ใช้งานเดิมๆไปแล้วกี่กิโลเมตร นะครับ เจ้าของมือเดียวคันนี้สภาพใหม่มากครับคุณผู้ชม นี่ครับเรียกว่านางฟ้าเลยนะใครสนใจ รีบติดต่อด่วนนะก่อนรถติดจอง Honda Accord 2.0 Hybrid Tech 2014 แท้นะครับจากราคาล้านกว่าเนี่ยเหลือหลักแสนนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมราคานะครับ ลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตราคาให้นี่ครับ ตัวจอเดี๋ยวเรามาดูลองสตาร์ทรถดูนะครับคุณผู้ชม ก็เหยียบเบรกกันเลยนะฮะกุญแจ แล้วกดปุ่ม Engine Start เลยทีเดียวปึ๊บ เรียบร้อยนี่ครับ ready นะครับทำงานแล้ว นี่ครับ นี่ครับตัวจอ รูปโลกนะครับขึ้นมาแบบนี้ เลขไมล์130,000ครับคุณผู้ชมคันนี้ปี 14 นะไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์ รถประวัติเช็คศูนย์ผมใบ้นิดนึงคันนี้เป็นรถเจ้าของโชว์รูมด้วย นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงและก็ได้เจ้าของโชว์รูมใช้ด้วย ใครหารถรุ่นนี้สภาพแบบนี้ยากมากนะครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะ สภาพ body รถภายในภายนอกนะการ maintenance การดูแลเจ้าของโชว์รูมนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยใครได้ไปโชคดีสุดๆนะครับมีคันเดียวจริงๆนะครับใครสนใจรีบติดต่อด่วนนะครับรายละเอียดราคา อัปเดตให้ภายหลังเพราะว่าตอนนี้ราคายังไม่มามาอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมกันก่อนเดี๋ยวราคาผมจะลงข้อมูลไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ราคาผมลงข้อมูลไว้ด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถกดเลื่อนไปดูราคาได้เลย นะในขณะที่รีวิวราคายังไม่มานะครับราคาผมลงเป็นตัวข้อมูลไว้ด้านล่างคลิปนะเดี๋ยวหลายคนจะมาถามว่าราคาไม่เห็นบอกเลื่อนไปดูด้านล่างคลิปนะครับผมนี่ครับ นี่สวยๆเลยนะครับใจร้อนนะครับต้องรีบมาอัปเดต รถสภาพนางฟ้าแล้วก็ที่มาที่ไปโอ้โหดีมากคันนี้นะครับรถเจ้าของศูนย์นะครับผมมือเดียวป้ายแดงแน่นอน และเรื่องแบตเตอรี่การ maintenance ต่างๆคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเอาไปใช้งาน ต่อได้อย่างสบายใจผมบอกเลยว่าคันนี้หาโคตรยากเลยนะครับสภาพขนาดนี้นะครับให้ไปตามหาที่อื่นเนี่ยไม่มีแน่นอนผมกล้าการันตีนะครับคันนี้แล้วสวยจริง นี่ครับ เงียบกริบเลยตัวเบาะ ปรับไฟฟ้าเครื่องยนต์นี่เงียบกริบนะครับ นี่ครับม่านนะครับ นี่ฮะหลังคาเป็นหลังคาแก้วแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวลองเปิดหลังคาดู เฟิร์บเป็นไงล่ะ หลังคาแก้วนะครับซันรูฟ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของศูนย์ ใครสนใจ รีบติดต่อด่วนเลยนะฮะรถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของโชว์รูม นะครับ นี่ครับตัวพลังงานก็จะสลับกันหมุนเวียนระหว่างตัวเชื้อเพลิงเบนซินกับ HYBRID นะครับม่านไฟฟ้าม่านหลังนะครับดูกัน ใช้งาน ได้ปกติทุกส่วนทุกฟังก์ชัน ทุกส่วนทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกติหมด แล้วก็ maintenance ศูนย์ทุกระยะ นะครับ มี warranty จากศูนย์นะครับ ข้อมูลบันทึก record ไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ นี่ฮะรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ต่างๆ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ มีโหมด Navi ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมคันนี้นะ มีโหมด Navi เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ต่างๆนะครับ นี่ครับ เรียกว่ารุ่นท็อปสุดเลยนะคันนี้นี่ครับ Navi Honda Lane Watch นะครับตบไฟเลี้ยวซ้ายตัวจอ Honda Lane Watch ก็ใช้งานได้ปกติเลยเห็นไหมฮะคุณผู้ชม นี่ฮะ Navigator มาครบเลยนะครับ ตัว Honda Lane Watch มาครบนะครับคุณผู้ชม มือเดียวเจ้าของโชว์รูมนะครับ สวยมาก ผมว่าคันนี้สภาพใหม่กว่ารถปีใหม่ๆนะเอาพูดตรงๆนะครับ ปี 14เนี่ยสภาพใหม่กว่าปี 18 19 บางรุ่นบางคันอีกนะ นี่ครับ นี่ฮะ สวยมากกุญแจครบนะ นี่ครับ โอ้โห ฟังก์ชัน ราคาอยู่ที่ประมาณเลข 5 นะครับ คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ประมาณเลข 5 เลขไมล์130,000นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณเลข 5 แต่จะ 5 เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลไว้ให้ คันนี้สวยนะครับ story ดี นะครับ คุณผู้ชม รถสวย story ดีนะครับ ใครสนใจรีบด่วนเลย มาทดลองขับได้ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ก่อนจะเข้ามาโทรหาผมนิดนึง โทรมาสอบถามว่ารถติดจองหรือยังจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ 095-056-6926 นะครับ แต่ถ้าใครถูกใจสามารถโอนจองล็อกรถคันนี้ไว้ได้เลย ถ้าการันตีคุณมาทดลองขับมาดูรถจริงแล้วคุณไม่ชอบไม่ถูกใจเนี่ย ผมคืนมัดจำเต็ม 100% นะครับ คุณผู้ชม นี่ฮะ นี่ครับ คอนโซลเป็นไงฮะ หรูหราสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ดูหัวเกียร์ ไม่มีถลอกดูพวงมาลัยนะครับ ดูปุ่มกดต่างๆนี่ครับ ตัวหนังสือยังครบถ้วนชัดเจนทุกจุด นี่ครับ Adaptive แจ้งเตือนการชนต่างๆนะครับ ปรับเซตตั้งค่านะครับ Cruise Control ต่างๆ ได้ครบเลย นะครับ มีตัว Memory จดจำตัวเบาะ2ตำแหน่งนะครับ นี่สวยงาม โห คันนี้สวยจริงนะ ปี 14 แต่สภาพนางฟ้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ที่จุดบุหรี่ที่ใส่ของต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะ ใครสนใจก็ต้องรีบนะ รถดีๆนะครับ ตรงนี้ไฟรู้สึกว่าไฟจะไม่ติด เดี๋ยวผมใส่ไฟให้ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ใส่ไฟให้ได้นี่ครับ มีไฟนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ ที่ใส่แว่นตา ไฟส่องสว่างด้านในครบหมดนะครับคุณผู้ชม วันนี้มาอัปเดตวันที่ 22 ธันวาคมนะจ๊ะ รถเข้าใหม่นะครับ รถผู้บริหารใช้เจ้าของโชว์รูมมือเดียวนะครับ สภาพนางฟ้า ท็อปสุด 2.0 Hybrid Tech นะครับ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ราคาอยู่ที่เลข 5 เดี๋ยวลงข้อมูลไว้นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามากันก่อนได้ นะฮะก่อนจะเข้ามาทดลองขับโทรหาผมนิดนึงนะครับ เช็ครายละเอียดให้ว่ารถติดจองหรือยังแต่ถ้าใครโอนจองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะ จองก่อนสิทธิ์ก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคุณผู้ชม นะฮะมันรถจริงไม่ชอบผมคืนมัดจำ 100%เต็ม ผมการันตีเลยว่าคันนี้สวยสุดละ นะครับ ในรุ่นในปีเนี่ยนางฟ้าสุดเลยแล้วก็ story ดีด้วย เจ้าของโชว์รูม ใช้เอง นี่คุณผู้ชม ใครสนใจรีบด่วนนะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้ดูกันนี่ครับ ไฟหน้า สวยงาม แจ่มๆเนียนๆนะครับ ไฟหน้าแจ่มๆเนียนๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ เครื่องยนต์เบนซิน บวกไฮบริดนะฮะสองระบบ หายากนะครับ ประหยัดด้วยคันนี้นะฮะ ประหยัดด้วยครับ 20 กิโลกรัมลิตรแน่นอนนะครับ 2.0 Hybrid Tech เอาละครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดูสภาพห้องเครื่องคันนี้กันไปดูกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กัน โอ้โห เครื่องใหม่มาก สะอาดใสกิ๊บๆเลย นี่ครับเครื่องยนต์ สวยๆเลยนะครับ Earth Dream Technology Hybrid นี่ครับ สวยมาก 2.0 Hybrid Tech เพื่อนๆท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้สภาพนางฟ้าจริงๆ นะฮะ จองล็อกรถด่วนเลยนะ สามารถโอนจองล็อกรถและก็เตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้เลย จะซื้อสดจะอย่างไรก็แจ้งกันเข้ามาได้นะ คันนี้ต้องบอกเลยว่า story ดีมากๆ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมโรงงาน maintenance ทุกระยะ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็ประวัติดีมาก นะครับคันนี้ ตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ ใครสนใจรีบด่วนเลย ฝากระโปรงก็เดิมๆโรงงานนี่ฮะ สติกเกอร์มอกต่างๆ สติกเกอร์ครับต่างๆอยู่ครบหมดเลย แผ่นกันความร้อนอยู่เดิมครบหมดไม่มีขาด QR code เดิม ฝากระโปรงจะเป็นโช้คนะครับคุณผู้ชม ตัวเครื่องยนต์ก็ไม่มีเยิ้มนะฮะ ใสมาก นี่ครับ เครื่องยนต์ใสมากสะอาดใสเลยนะครับคุณผู้ชม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ของดีอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech 2014 เข้าใหม่ นะครับ ไมล์130,000นะครับ story ดีรถน่าใช้นะครับ ใครสนใจรีบด่วนนะครับ ก่อนปิดจอง นะฮะใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ วันนี้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วย สนใจเพิ่มเติมอย่างไรแจ้งเข้ามา เดี๋ยวไปดูไฟท้ายสักหน่อยหนึ่งนะ นี่ครับ ดูไฟท้ายกันนะฮะ ไฟท้ายเขาสวยแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ เห็นไหมฮะ ดักบาร์ต่างๆ ตูดสวยมากนะครับ บั้นท้ายเขาสวยมากดูหรูหรา นะฮะเขาให้คำนิยามว่า Accord เนี่ยเป็นเบนซ์ญี่ปุ่นนะ นี่ครับ สวยงามคันนี้เนี่ยเบนซ์ญี่ปุ่นเลยนะฮะก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะ รายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ แอบกระซิบว่าคันนี้ story ดี รถมือเดียวนะครับ เจ้าของโชว์รูม รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ ล้อไม่เคยมีรอยเบียดเลย สวยๆเนียนกริบเลย นะครับ ดูแลรักษาดีมากนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095 056 6926 นะครับ รถเข้าใหม่ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech 2014 แท้ ไมล์130,000 story ดีภายในภายนอกสภาพนางฟ้าเลย ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้แล้วนะ ใครสนใจรีบเลย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสนใจรีบจองเข้ามานะครับ สวัสดีครับ